ระยะสั้นของเซ็ตเนี่ยนะครับก็คือเรียกว่าถ้าดาวโจนส์ขึ้นต่อเนี่ยเราอาจจะหาจังหวะเด้งเล่นเด้งสั้นตามดาวโจนส์ได้นะครับแล้วก็ระวังนิดนึงว่าเมื่อไหร่ดาวโจนส์ลงเนี่ยท่านอย่าไปฝืนมันมากเพราะว่าขนาดดาวโจนส์ขึ้นมาเยอะเท่านี้แล้วเซ็ตมันขึ้นน้อยถ้าดาวโจนส์ลงเมื่อไหร่เนี่ย
เที่ยวนี้จะเด้งได้ถึงเท่าไหร่ฮะพี่ชอ
เซ็ตที่ยังอ่อนแอเนี่ย คือตอนนี้ถ้าพูดถึงเซ็ตนะครับถ้าเราพูดแบบ conservative ซะหน่อยแล้วกันเพราะความที่เซ็ตมันอืดอาดยืดยาดเนี่ยนะครับอย่างคือถ้าผ่านแนวต้าน10 วันได้เนี่ยผ่าน14 14 1545 1546ได้เนี่ยเราจะวางเล่นสั้นไปถึงตัวประมาณ1 1560ได้ไปอย่างน้อยนะครับคือเป็นจังหวะของการเล่นแบบสั้นๆแหละเป็นอย่างนี้คือเป็นอย่างน้อยนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่เซ็ตเด้งกลับขึ้นมานะครับแต่ก็ตามการเด้งกลับของเซ็ตเนี่ยถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์การเด้งแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกนะครับ
โอเคโอเค มันน้อยไปหน่อยไหมมันน้อยไปหน่อยไหม
มันน้อยครับเพราะว่ามัน 0.38% เองประเทศอื่นเขาเด้งกันมากกว่าเราเยอะนะครับอย่างถ้าดูเนี่ยตัวของอินโดเนี่ยเด้ง
อืม
2% แต่มีฟิลิปปินส์เนี่ยที่ส่วนชาวบ้านเข้าที่ลบลงมานิดหนึ่งนะครับแต่ก็ตามเทียบกับดาวโจนส์แล้วเทียบไม่ได้เพราะดาวโจนส์บวกตั้ง 2% กว่านะครับแต่ก็ตามเนี่ยในช่วงตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นยุโรปตอนนี้อยู่แดนลบนะครับแต่โจฟิวเจอร์ลบอยู่เล็กน้อยตอนนี้ลบอยู่ประมาณ70 จุดโดยประมาณพรุ่งนี้ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าตัวดาวโจนส์ตัวจริงพรุ่งนี้จะลบมากลบน้อยหรือจะพลิกกลับเป็นบวกได้หรือเปล่าแต่ก็ตามไอ้ลบประมาณ60 จุดเนี่ยจะไม่ค่อยน่าห่วงหรอกรวมจะลบเป็นหลักเป็นหลายร้อยจุดขึ้นมาเนี่ยต้องระวังนะครับ แต่ก็ตามภาพวันนี้เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับว่าคนที่ดึงให้เซ็ตกลับมาบวกได้นี่คือกองทุนเป็นคนซื้อ 2,000 กว่าล้านในวันนี้นะครับเป็นฝ่าย
อืม
ทำให้เซ็ตกลับขึ้นมาได้นะครับซึ่งเดี๋ยวดูภาพกราฟกองทุนจะเห็นว่าเหตุผลเชิงเทคนิคคืออะไรนะครับแต่ตอนนี้เราดูตัวของดาวโจนส์ก่อนว่ากราฟดาวโจนส์เนี่ยทรงรูปร่างหน้าตาของดาวโจนส์เนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไร
อ่า เป็นยังไงจะ rebound ต่อไหมคืนนี้
ต้องบอกนะครับว่าทรงดาวโจนส์จริงเนี่ยสวยงามนะครับดูกราฟแบบ day เนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยเพราะว่าตัวดาวโจนส์ออกไปนะครับตัวดาวโจนส์ นะตัวดาวโจนส์เป็นแบบนี้ ตัวดาวโจนส์เองเนี่ยมันมีสถานการณ์ที่ว่ามันกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าเป็นภาพของการสร้างฐานลูกสูงขึ้นยืนเหนือค่าเฉลี่ยได้ครบหมดทุกเส้นแล้วนะครับแล้วนี่ก็ตามเนี่ยนอกจากจะผ่านค่าเฉลี่ย10 วัน 25 วันแล้วไม่พอยังผ่านค่าเฉลี่ย10 สัปดาห์ด้วยนะครับก็ถือว่าดาวโจนส์ฟื้นตัวได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ขอเพียงอย่างเดียวว่าอย่าตกม้าตายซะก่อน ถ้าตกม้าตายคือการที่
ครับ
ปุ๊บปั๊บเกิดร่วงแรงแบบนี้ออกมานะครับทรงๆดีๆอยู่ร่วงหลุดใต้ค่าเฉลี่ยทุกเส้นกลับมาอีกรอบนะครับซึ่งตอนนี้ค่าเฉลี่ยที่อยู่ด้านล่างค่าเฉลี่ยทุก10 วัน 25 วันตัวล่างสุดคือประมาณ 38,900 3 3 3,000 38,892 อย่าหลุดตรงนี้ลงมาถ้าหลุดตรงนี้ลงมาคือหลุดใต้ทุกเส้นอันอันตรายแล้วจากที่
ครับ
มองเชิงบวกเนี่ยมันจะพลิกทันทีนะครับแต่ก็ตามนะครับในการขึ้นต่อดาวโจนส์ต้องบอกนะครับว่า ไม่ปลายสัปดาห์นี้ก็ต้นสัปดาห์หน้ายังไงดาวโจนส์ก็คงจะเกิด overbought ระยะสั้นแหละครับซึ่งตอนนี้แนวต้านใกล้ๆคือใกล้ไอ้ตัว
อืม
32,500 ค่าเฉลี่ย 75 วันนะครับแนวต้านถัดไปคือประมาณใกล้ๆย่านใกล้ๆ 33,000 กว่าๆเนี่ยจะเป็นแนวต้านค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับซึ่งใกล้ๆกับยอดเดิมด้วยซึ่งตอนนี้ก็ต้องลุ้นแล้วครับว่ามันจะไปวัดใกล้แนวต้านตรงแถว 32,500 หรือ 33,000 กว่าๆนะครับ
ครับ
ไม่เชื่อว่าคงจะมีการ overbought เสร็จก็น่าจะมีการย่อตัวระยะสั้นเราเห็นบ้างแต่การย่อตัวระยะสั้นนี่แหละจะเป็นตัวชี้ต่อมาว่าดาวโจนส์จะพักตัวชั่วคราวเพื่อขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ดูทรงตอนนี้
อืม
ถึงจะพักก็ยังไม่น่ากลัวแต่ใดยังไม่หลุดไอแนวรับของค่าเฉลี่ย10 วันที่วันที่บอกนะครับ 30,892 ไม่หลุดตรงนี้ลงมาก็ยังมีโอกาสจะเป็นแค่พักตัวชั่วคราวนะครับ
ครับ
มาดูเซตบ้างนะครับเทียบกันแล้วเซตเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าอืดอาดมากเมื่อเทียบกับดาวโจนส์ดาวโจนส์เขาขึ้นไปตั้งเยอะแล้วไอเรายังเล่นอยู่ใต้เจ็ดทุกเส้นอยู่เลยครับ วันนี้ถึงจะบวกมาก็ตามแต่บวกน้อยเนี่ยมันบวกแล้วยังไม่พ้นค่าเฉลี่ย10 วันเลยครับแล้วก็ไม่พ้น downtrend line ที่พูดง่ายว่าตีลงมาจากยอดไปเตี้ยลงนะครับพูดง่ายว่ามันชนแนวต้านตรงนั้นแล้วมันก็ย่อลงมาเลยนะครับตอนนี้ก็คือต้องลุ้นแล้วครับว่าถ้าดาวโจนส์ขึ้นต่อเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยเซ็ตจะต้องมีกระเตื้องขึ้นบ้างให้พ้นไอตัวค่าเฉลี่ย10 วันอย่างเป็นอย่างน้อยประมาณ1545นะครับแต่ถ้าให้สวยงามเนี่ยควรจะผ่านไอตัว1560คือผ่านค่าเฉลี่ย25
ครับ
วันขึ้นไปมันถึงจะเป็นสถานการณ์ที่ว่าเริ่มมีการฟื้นตัวแต่ดูทรงของเซ็ตเนี่ย มันค่อนจะยากกว่าดาวโจนส์นิดนึงนะครับเพราะอะไรครับสังเกตไหมครับค่าเฉลี่ยทุกเส้น ของเราในแง่ของกราฟแบบ day ยังชี้ลงอยู่ทั้งหมดเลยครับที่ดาวโจนส์เนี่ยค่าเฉลี่ยหลายเส้นมันเริ่มบวกขึ้นเลยนะครับ
อืม
และตัวของเซ็ตเองในกราฟแบบ week เองเนี่ยก็ยังเล่นอยู่ใต้เฉลี่ยทุกเส้นอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยสำหรับเซ็ตที่ว่าถ้าผู้ยกขึ้นช้าเนี่ยและดาวโจนส์เขาพลิกลงเมื่อไหร่เราจะโดนกดลงตามดาวโจนส์ที่ดาวโจนส์ลงนะครับระวังให้ดีนะครับหลายๆท่านก็ ระวังเผื่อใจว่าถ้าเซ็ตเนี่ยด้วยเหตุอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันเกิดลงมาแล้วต่ำกว่าฐานเดิมขึ้นมาเนี่ยฐานเดิมล่าสุดที่เขาลงไป1517นะครับถ้าต่ำกว่าฐานเดิม1517เมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องไปลุ้นไอ้1,500แล้วล่ะว่า
ครับ
1,500 มันจะหลุดหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็จะมีคนพูดถึงไอ้
อืม
1,500 ไว้เสมอว่าเป็นแนวรับที่สำคัญว่าอย่าหลุดลงมาเพราะหลุดลงมาเนี่ยหลุด 1,500 ลงมาเมื่อไหร่เนี่ยไม่ใช่ทำให้กราฟระดับมันเนี่ยเสียไปด้วยเพราะหลุด 1,500 เท่ากับว่าหลุดค่าเฉลี่ยระดับมันนะครับที่รออยู่ข้างบนเนี่ยค่าเฉลี่ย75 วันเนี่ยเป็นตัวที่รอรับอยู่ถ้าหลุด 1,500 หมายความว่าหลุดค่าเฉลี่ย70คือ10 25 75 มันแล้วมันจะเป็นภาพที่สวยงามอย่างยิ่งเลยนะครับ
ครับ อืม
มาดูในตัวของมาพูดถึงพวกกองทุนกับตัวต่างชาตินะครับจะเห็นนะครับว่าในกราฟของกองทุนเองเนี่ย การซื้อกลับวันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะกองทุนเนี่ย
เพราะ
ในระยะสั้นแกขายมากๆจน oversold มาหลายวัน
แล้วมันจะซื้อกลับอีกเยอะไหมฮะมันคำนวณได้ไหมว่าซื้อกลับอีกเยอะไหม
คือในการซื้อกลับนะครับต้องบอกนะครับว่าในภาพจริงๆแล้วถ้าดูเนี่ย คือภาพระยะสั้นเนี่ยใช่มันมีการซื้อกลับแต่ถ้าดู MACD ของตัวกองทุนจะเห็นนะครับ MACD เล่นอยู่ใต้ศูนย์ใต้ signal เนี่ยทำให้ถึงกองทุนจะมีการซื้อกลับเนี่ยมันอาจจะซื้อกลับไม่กี่วันและสุดท้ายขายมาอีกครับ
อ่า แปลว่าซื้อกลับนี้จะเป็นการซื้อกลับแค่ชั่วคราว
คุณยอมไป ใช่ครับมันเป็นการซื้อกลับแบบ rebound นะครับซึ่งจริงก็มันก็ย้อนแย้งกับดาวโจนส์ถ้าจะกลายเป็นขาขึ้นครับแต่ไอ้ของเราไอ้ตัวเสริมให้ขาขึ้นเนี่ย
คือดาวโจนส์เป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหมพี่ชอดาวโจนส์เป็น
แต่ ดาวโจนส์เนี่ยมีโอกาสขาขึ้นนะครับภาพสวยงามมากนะครับว่ามีโอกาสขาขึ้นแล้วนะครับพูดง่ายว่าค่อนข้างจะสวยแหละดาวโจนส์ทรงดีมากนะครับเซ็ตของเรายังไม่ปรับสภาพไม่เห็นเลยแต่ดาวโจนส์ปรับสภาพคล้ายๆกลายเกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราตัวที่ตามดาวโจนส์คือไอ้บิตคอยน์ที่มันมาเดี๋ยวดูกราฟบิตคอยน์จะเห็นนะครับแต่ก็ตามทั้งต่างชาติและกองทุนเนี่ยกราฟ
อืม อืม ครับ
MACD ที่อยู่ใต้ศูนย์ทั้งคู่มันแสดงการถึงว่ามีการขายมากกว่าซื้อถึงจะมีการซื้อกลับบ้างเพราะ oversold แต่ว่ามักจะซื้อและซื้อไม่ต่อเนื่องแหละนะครับและจะกลับขายมาอีกต้องระวังนะครับมาดูตัวของชุดของตัวค่าบาทนะครับค่าบาทเองก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวชี้นำว่า
ครับ อืม
ต่างชาติมาหรือยัง กราฟไอตัวค่าเงินบาทแข็งเมื่อไหร่เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะดันให้เซ็ตขึ้นนะครับแต่สังเกตไหมครับค่าบาทเองเนี่ยยังอยู่ในน้ำหนักที่เป็นอ่อนค่าอยู่เนี่ยนะครับมันก็ย้อนแย้ง
ครับ
กับภาวะที่เราเห็นว่าเอ๊ะดาวโจนส์ขาขึ้นไอ้เซ็ตทำไมมันลงแต่ค่าบาทมันไม่ค่อยฉุนหนุนเซ็ตเลยมันยังเป็นอ่อนค่าต่อเนื่องอยู่นะครับเห็นว่าถึงมีความพยายามที่แข็งค่ากลับมาบ้านแต่แข็งค่าเล็กน้อยแค่มาแค่ชิดค่าเฉลี่ย5วันแล้วก็ทรงๆอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าดูตามแนวโน้มแล้วถึงแม้ว่ากราฟระดับ day ระดับ month เนี่ยมันอยู่ภาพของการ overbought แล้วก็ตามเนี่ยแต่ก็ตามภาพอย่างเก่งสุดคือจะเป็นแข็งค่าชั่วคราวสุดท้ายก็จะอ่อนค่าใหม่แล้วแนวโน้มที่จะไปถึง37เนี่ยยังมีโอกาสค่อนข้างจะเป็นไปได้เลยนะครับส่วนการจะพลิกก็เป็นการแข็งค่าระดับระยะกลางคงจะต้องลงมาลึกเลยแข็งค่าระดับที่หลุดใต้ค่าเฉลี่ย75วันคือ 34.7 เนี่ยมันถึงจะเป็นการพลิกเป็นการแข็งค่าระดับระยะกลางนะครับ
อืม
มาดูตัวของน้ำมันมานะครับตัวน้ำมันเองถ้ามาดูเนี่ยนะครับ จะพบแล้วครับว่าน้ำมันเนี่ยมีสถานการณ์ฟื้นตัวนะครับแต่การฟื้นตัวของน้ำมันตอนนี้ ก้ำกึ่งอยู่ว่า มันจะ ขึ้นแบบ ตลอดเป็นขาขึ้นยาวไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มดีในแง่ที่ผ่านค่าเฉลี่ย5วัน10วันแล้วนะครับแต่ตอนนี้เขาติดอยู่ตรงแนวต้านระดับค่าเฉลี่ย75กับ200วันอยู่นะครับซึ่งถ้าจะพ้น75กับ200วันได้ต้องผ่านแนวต้าน108 110ขึ้นไปให้ได้นะครับจาก
ครับ
นี้อยู่ที่ประมาณ105 106เนี่ยต้องผ่าน110ขึ้นไปจะพ้นแนวต้านค่าเฉลี่ยทุกเส้นอันนั้นจะไปขึ้นที่ค่อนข้างจะสบายแล้วแต่ถ้ายังไม่ยืนเหนือ110ขึ้นไปเนี่ยยังมีความเสี่ยงที่จะชนแนวต้านละแวกนี้แล้วย่อลงมาอีกครั้งแต่การย่อลงมาตรงนี้ก็จะเป็นการย่อที่ต้องลุ้นว่าจะเป็นแค่ย่อแบบ sideway หรือย่อแล้วลงต่อถ้าย่อ sideway เนี่ยมันต้องย่อแล้วมันจะย่อแบบไม่หลุดค่าเฉลี่ย200วันนะครับคือไม่หลุด99 97โดยประมาณนะครับแต่ถ้าเป็นขาลงเลยนอกจากหลุด99
อืม
97ไม่พอมันจะหลุด new low คือ94เหรียญนั่นคือชัดเจนว่าทำ new low คือเรื่องลงต่อนะครับตัวน้ำมันคงต้องลุ้นสำหรับท่านที่รู้หุ้นตัวน้ำมันหุ้นเกี่ยวข้องกับไอ้ตัวน้ำมันทั้งหลายเนี่ยต้องลุ้นให้น้ำมันมันเกิดขึ้นหุ้นน้ำมันถึงจะมานะครับ
ครับ อ่า
จากน้ำมันแล้วมาดูตัวของทองคำครับตัวทองคำเองถ้ามาดูนะครับจะเห็นนะครับในสภาพทองคำตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยไปไหนนะครับแต่ก็ตามเนี่ยทองคำที่เห็นมีทรงตัวได้เนี่ยจากเหตุผลเทคนิคอย่างหนึ่งคือมันลงมาใกล้กับค่าเฉลี่ยระดับ200 week นะครับแล้วเป็น oversold ด้วยนะครับ oversold ดับ week ด้วยทำให้เสียงภูมิสามกันประคองตัวอยู่ใกล้กับแนวค่าเฉลี่ย200 week 200 week เนี่ยอยู่ที่1687 กับ1654นะครับแต่จริงๆแล้วในภาพของเขาเนี่ยเขาลงมาถึง200 week แล้วเขาลงมาแถวแค่ใกล้ๆ 1,700 เนี่ยแล้วก็ทรงๆอยู่ตอนนี้ถ้าจะขึ้นไปใหม่อย่างน้อยสุดก็ต้องผ่านค่าเฉลี่ย5วัน10วันไปให้ได้นะครับถ้าพูดถึงค่าเฉลี่ย5วัน10วันเนี่ยแนวต้านชุดบนของค่าเฉลี่ย5วัน10วันคือประมาณ1726ถ้าผ่าน1726แล้วเนี่ยเราค่อยไปหวังการขึ้นทดสอบแนวต้าน25วันที่ค่อนได้ไกลพอสมควร25อยู่ที่1763กับ1777นะครับแต่ก็ตามการที่เส้นค่าเฉลี่ยโค้งลงเนี่ยบอกเลยนะครับว่าถึงเด้งมาแล้วเนี่ยตราบใดยังไม่พ้นค่าเฉลี่ย25วันเนี่ยมันอาจเป็นแค่ technical rebound ครับก็ต้องดูกันต่อนิดหนึ่งว่าทองเนี่ย จะเลือก ฝั่งอย่างน้อยก็เด้งสั้นเราเห็นหรือจะหลุด 1,700 ลงมาอีกครั้งแล้วลงต่อ
แปลว่าทองยังไม่ฟื้นว่างั้นเถอะทองยังไม่
ทองยังไม่ฟื้นนะครับทองไม่ฟื้นโดยแค่ส่งๆยังไม่ฟื้นยังมีความเสี่ยงที่จะลงต่อได้ง่ายนะครับเอามาดูจากทองแล้วไปดูบิตคอยน์ไหมครับบิตคอยน์ตัวบิตคอยน์เองต้องบอกนะครับว่าในภาพของบิตคอยน์เองสัญญาเทคนิคเนี่ยสวยงามนะครับสวยงามเพราะว่าบิตคอยน์เองเนี่ยมีการขึ้นเหนือค่าเฉลี่ยทั้ง10วัน25วันไปเรียบร้อยเลยนะครับ
ครับ รอบใหม่ไหมรอบใหม่ไหมพี่ชอเป็นรอบใหม่ไหม
มันมีโอกาสจะเป็นการกลับขึ้นเป็นรอบใหม่นะครับในแง่ของภาพทรงๆเนี่ยเป็นภาพจะมองภาพถ้วยหงายก็ได้จะเป็นภาพของ W ก็ได้นะครับซึ่งในภาพนี้ต้องบอกนะครับว่า ในช่วงสั้นเนี่ยเราก็ลุ้นไอ้ตัวแนวต้านค่าเฉลี่ย10 week ว่าจะผ่านได้ไหมนะครับค่าเฉลี่ย10 week อยู่ประมาณ 24,000 25,000 นะครับถ้าผ่าน10 week ไปได้เนี่ยโอกาสที่จะเล่นไปข้างบนเนี่ยไปเล่นใกล้ๆดับเกือบ 30,000 อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเรามาความผันผวนนิดหนึ่งความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นในช่วงสั้นคือการไปชนใกล้แนวต้านแค่10 week เนี่ย 24,000 25,000 เนี่ยนะครับถ้ามันไม่เก่งพอเนี่ยตรงนั้นจะเป็นการชนแนวต้านและเกิด overbought ในการแบบ day และจะมีการปรับตัวเราเห็นอีกครั้งแต่การปรับตัวเห็นอีกครั้งเนี่ยถ้าปรับตัวแบบขึ้นเนี่ยปรับมากสุดไม่ควรจะหลุด 20,000 ลงมานะครับถ้าหลุดใต้
ครับ
20,000 ลงมาเนี่ย ความหวังในเชิงบวกมันจะพลิกกลายว่าเด้งสั้นๆแล้วหลอกเราก็จะขึ้นแล้วลงต่อแต่ก็ตามตอนนี้ภาพ
อืม
60-70% เนี่ยมันมีโอกาสจะการขึ้นอีกครั้งสำหรับตัวบิตคอยน์เพียงแต่ว่าช่วงสั้นท่านระวังการพักตัวหลังจากเกิด overbought แล้วนิดหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ overbought ระยะสั้น stochastic ระดับ5วัน80แล้วนะครับ
ครับ
จากบิตคอยน์เริ่มมาดูกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมเองนะครับก็หนีพ้นนะครับสองกลุ่มที่ควรจะพูดถึงกันคือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มพวกโรงพยาบาลนะครับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย
เอากลุ่มที่ดีกับกลุ่มไม่ดีพอนะพี่
ครับดี เนี่ยดีกับไม่ดีครับมีสองอันนะไม่เยอะมากครับ
ครับ ครับ
กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเป็นกลุ่มที่โดดเด่นในแง่ที่เป็นขาขึ้นทั้ง day week month นะครับก็พูดง่ายว่าท่านไปดูแล้วกันจังหวะเนี่ยคือใกล้จะเด้งสั้นเราเห็นแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเรียกว่ารอเด้งตอนนี้เป็นช่วงพักตัวอยู่นะครับถ้ามาดูไอ้ตัวของ ตัวนำๆของกลุ่มนี้ก็เห็นนะครับก็มีหุ้นที่เป็นตัวอย่างในจอเนี่ยนะครับท่านก็ไปดูจังหวะในการเข้าออกให้ดีแล้วกันนะครับแล้วจากกลุ่มโรงพยาบาลแล้วอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่พูดถึงนิดนึงแล้วก็เข้ากลุ่มไม่ดีกลุ่มที่ควรจะพูดถึงคือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับในกราฟแบบเห็นชัดนะครับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มีการฟื้นตัวขึ้นมาเห็นชัดเลยนะครับและในกราฟของระดับ week เองก็พ้นค่าเฉลี่ย5 week 10 week แล้วนะครับเห็นว่าช่วงสั้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ระวังนิดนึงนะครับในกราฟแบบ day เนี่ยเริ่ม overbought แล้วนะครับก็ระวังนิดนึงว่าช่วงสั้นอาจจะมีการชะลอตัวให้เราเห็นได้บ้างเหมือนกันนะครับในตัวจุดเด่นของกลุ่มนี้ก็จะมีหุ้น3ตัวเนี่ยที่2ตัวเนี่ยที่เป็นตัวเด่นนะครับแต่มีตัวอื่นอีกแต่ผมดึงให้ดูแค่2ตัวนะครับแล้วระวังตัวที่ overbought มากนึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดลต้าเดี๋ยว overbought แค่เดลต้าระวังนิดหนึ่งนะครับ มาดูกลุ่มไม่ดีนะครับกลุ่มไม่ดีเนี่ยคือกลุ่มเดิมๆที่เราพูดไปคือกลุ่ม person นะครับกลุ่มพูดว่าของใช้ตัวและเวชภัณฑ์นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือพูดถึงยางในเอเชียนะครับว่ามันลงไม่เลิกมันลงไม่เลิกนะครับถ้าท่านไปดูหุ้นกลุ่มนี้อยู่เนี่ยเขาก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
ครับ
มันจะมีลักษณะของการที่เป็นขาลงที่ยังไม่ยอมขึ้นสักทีคือเด้งสั้นทีไรก็ลงต่อตลอดนะครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆตรงเซ็ตคือราคาแถวนี้ เป็นยังไงครับพี่ชอมองยังไงเอากลยุทธ์ระยะสั้นเลยครับมองยังไงเอาตัวเซ็ต
ระยะสั้นนะครับระยะสั้นของเซ็ตเนี่ยนะครับก็คือเรียกว่าถ้าดาวโจนส์ขึ้นต่อเนี่ยเราอาจจะจังหวะเด้งเล่นเด้งสั้นตามดาวโจนส์ได้นะครับแล้วก็ระวังนิดนึงว่าเมื่อไหร่ดาวโจนส์ลงเนี่ยท่านอย่าไปฝืนมันมากเพราะว่าขนาดดาวโจนส์ขึ้นมาเยอะเท่านี้แล้วเซ็ตมันขึ้นน้อยถ้าดาวโจนส์ลงเมื่อไหร่เนี่ย
เที่ยวนี้จะเด้งได้ถึงเท่าไหร่ฮะพี่ชอ
เซ็ตที่ยังอ่อนแอเนี่ย คือตอนนี้ถ้าพูดถึงเซ็ตนะครับถ้าเราพูดแบบ conservative ซะหน่อยแล้วกันเพราะความที่เซ็ตมันอืดอาดยืดยาดเนี่ยนะครับอย่างคือถ้าผ่านแนวต้าน10 วันได้เนี่ยผ่าน141 14 1545 1546ได้เนี่ยเราจะวางเล่นสั้นไปถึงตัวประมาณ1 1560ได้เป็นอย่างน้อยนะครับก็คือเป็นจังหวะของการเล่นแบบสั้นๆแหละเป็นอย่างนี้คือเป็นอย่างน้อยนะครับ
โอเคโอเค